เรามาต่อจิ๊กซอว์กันดีกว่า นี่ พันต่อจิ๊กซอว์ให้พ่อหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ เก่งมากอันนี้รูปอะไรคะ
เลือกเป็ดเล็กกบ
ใช่ รูปเป็ดกับรูปกบกำลังทำอะไรกันอยู่
ตำเล็ก
กำลังทำอะไรนะคะ
ตำกับรถ
ขับรถเก่งมากค่ะ
ดู
พันต่อจิ๊กซอว์อันนี้ให้พ่อหน่อย
พ่อจังหวัดจะหล่น
ใช่
พ่อจังหวัดจะหล่นเลย พ่อจังหวัดจะหล่น
ใช่ เก่งมากค่ะ ยีราฟขับรถกระบะ
พ่อ
ขนฟักทอง
ถาม พ่อจังหวัดจะหล่นกระดับกระดับ
โอเคพ่อลองต่อให้พ่อหน่อย เก่งมากค่ะ โอเคเก่งมากค่ะอันนี้ช้าง ขับรถตักดิน
แล้วก็หมี
ใช่นี่หมีไหนพ่อลองต่อหมีสิ
หมีมีใจเย็นด้วยมีใจเย็น
ใช่ต่อต่อก่อนต่อจิ๊กซอว์เลย
วงอะไรกระจก
เก่งมากค่ะ ต่อเลยนี่อันนี้หมีพันล้อ เก่งมากค่ะ หมี ใช่เก่งมากหมีขับรถขยะ
ใจเย็นมันเย็นบงอะไรกระจก
ชิ้นนี้ยากหน่อยนะพันแต่ว่าพ่อรู้ว่าพันทำได้ พันตอบ